สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้เรามาดูรถไถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ รถขนาด สามสิบสี่ แรง สองเพลา คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้านะครับ แล้วก็ผานพรวน พื้นฐานรถก็สภาพเดิมๆนะครับ สีด้านบน อันนี้ก็คือสีเดิมๆ สีตัวเดิมๆหมดนะครับ คานใบดันก็สีเดิมครับ คันนี้ก็น่าจะมีเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนซีลล้อนะครับ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมา ยางหน้าหลังโอเค ห้องโดยสารเบาะใหม่นะครับ ก็จะมีเก็บสีส้มนิดหน่อยครับ ตรงรอยถลอก รถก็ถือว่าสภาพโอเคอยู่นะครับ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกทำงานปกติ ท้ายก็สีเดิมๆนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนซีลล้อหลังซ้ายขวา รถก็ตามอายุงานครับ รถค่อนข้างเก่าแล้ว สิบกว่าปี พื้นฐานก็เป็นรถไล่นะครับ พวกสีมันก็จะออกเป็นสีส้มๆเทาๆ สีเดิมๆ แต่รถ เอ่อ พื้นฐานรถมาก็สภาพสวยนะครับคันนี้ รถไม่ช้ำเท่าไหร่ แต่มันก็ตามอายุการใช้งานครับ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ สองชิ้นครับ เครื่องยนต์ปกตินะครับ ไม่มีควันขาว เสียงไม่เคก ระบบไฮดรอลิก หน้าหลังก็ปกติครับ ระบบเกียร์ แต่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลัง ก็ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ เครื่องท้ายก็ไม่หอน แต่ก็จะมีดังตามอายุการใช้งานนะครับ วิ่งเกียร์สามเกียร์สี่ไฮ เป็นปกติ รถก็สภาพโอเคนะครับ ก็พร้อมใช้งาน รุ่นนี้ข้อเสียของมันก็ คันเกียร์จะเข้ายากหน่อยนะครับ ถ้าเกิดคนเคยใช้ก็คงจะเข้าใจ เกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลัง เป็นขาเขี่ย เขี่ยซ้ายเขี่ยขวา โดนบ้างไม่โดนบ้าง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในระดับของ รถสิบกว่าปี ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ ขอบคุณมากครับ